สวัสดีพี่น้องชาวเกม War Thunder กันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้า F16 Block 10 กันนะครับ มันสามารถทำความเร็วได้สูงสุด 2,156 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพดานบินสูงสุด 15,240 เวลาตีวงเลี้ยว 19.5 วิ และอัตราไต่ 305 เมตรต่อวินาที ระยะขึ้นบิน 850 เมตรนะครับ เราจะไปรีวิวกันที่เรดาร์ต่อเลยนะครับผม เรดาร์จะเป็นรุ่น AN/APG-66 ย่านความถี่ I 8-10 GHz ระยะ 60 กิโล พื้นที่ค้นหา 60 คูณ 14 ตารางไมล์ มีโหมดระบบยืนยันฝ่าย โหมด BVR และโหมด ACM นะครับ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวต่อกันที่นักบินหรือว่า Pilot กันเลยนะครับ นักบินคนเดียวนะครับ RWR เป็นรุ่น AN/ALR-56M นะครับ ชนิดภัยที่เตือนบนจอมี 39 ชนิดเลยนะครับ ปืนกลเป็นปืน 20 มม M61A1 นะครับ กระสุน 512 นัด อัตราการยิงของมัน 6,000 นัดต่อนาทีเลยนะครับ ถือว่าสูงมาก เดี๋ยวเราจะไปดูที่ยุทธปัจจัยกันนะครับ อันนี้ผมก็เก็บเต็มหมดแล้ว กระสุนก็จะเป็นกระสุนแตกอากาศนะครับ นี่ก็คือยุทธปัจจัยทั้งหมดของมันจะมีระเบิด แล้วก็จะมี GBU 8 AGM 65 นะครับ แต่ที่ผมใช้จะเป็น M9L 6 ลูกเลยนะครับ จรวด M9L นะครับ เป็นการชี้เป้าด้วยอินฟราเรดนะครับ ล็อกจากด้านหลัง 11 กิโลเมตร ล็อกเป้าทุกทิศทาง 3 กิโลเมตร พิสัยปล่อยจรวด 18.0 กิโลเมตร ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 2.5 มัคนะครับ ถือว่าช้าอยู่นะครับ การหักเลี้ยวสูงสุด 30G ก็ยังสู้ฝั่งรัสเซียไม่ได้นะครับ ระยะนำวิถี 60 วินาทีนะครับ ซึ่งเราจะติดเจ้า M9 นี้ไป 6 ลูกเลยนะครับ พร้อมกับถังน้ำมัน 2 ข้าง เดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยดีกว่าครับ Let's go ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องคอกพีทของ F16 นะครับ มันก็จะดูโล่งๆมากเลย นี่คือหน้าตาของเจ้า F16 เนื่องด้วยผมติดระเบิด 500 ปอนด์มาอยู่ตรงกลางเครื่องด้วยนะครับ เราจะเป็นต้องปล่อยทิ้งออกไปก่อน เดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องเลยนะครับ เปิดปืนเป็นคอมพิวเตอร์ครับ SR เรดาร์ของเราเป็น 74 กิโลเมตรนะครับ Take off ได้ ตอนนี้เราก็กำลังเร่งเครื่องออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เก็บล้อปิดแฟบ เรดาร์ของผมแจ้งเตือนมาว่า ยังไม่มีใครอยู่ในระยะเลยนะครับ เนื่องจากเราดูแผนที่แล้วฐานมันมีแค่ฐานเดียวแล้วก็อยู่ใกล้สนามบินของศัตรูมากเลยนะครับ เราจำเป็นต้องทิ้งระเบิด 500 ปอนด์ที่อยู่กลางเครื่องของเราไปนะครับ เพื่อได้ความคล่องตัวที่เพิ่มมากขึ้น ตอนนี้เราเก็บความเร็วก่อนนะ ตอนนี้ความเร็วของเราก็จะเข้าโซนิกบูมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมดำดิ่งเพื่อทิ้งระเบิด 500 ลูกนี้ออกไปก่อนนะครับ แอร์เบรก ชิงระเบิด
On.
เชิดหน้า เร่งเครื่องเต็มกำลังนะครับ เหมือนว่าเราจะเห็น ศัตรูในเรดาร์นะครับ ข้างหน้าเรา 10 กิโลกว่า 13 นาฬิกานะครับ ทางข้างหน้าเราเลย มันบินต่ำมาด้วยนะครับ RWR แจ้งเตือนว่าเป็น J8 นะครับ เปิด missile Fox 2
Lock.
ยิง Splash 1 Splash 1 J8 Q คิวแรกของเรานะครับ เรดาร์เหมือนจะเห็นศัตรูอยู่ทาง 9 นาฬิกานะครับ เดี๋ยวเราจะลองเลี้ยวไปดูนะครับ เพื่อให้เรดาร์สแกน ไม่มั่นใจว่าเป็นศัตรูอยู่ตรงพิกัดนั้นแน่นอนไหม เดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปดูเลยนะครับ แต่ RWR แจ้งเตือนว่ามีมิก 29 อยู่ทาง 15 นาฬิกานะครับ น่าจะอยู่ไม่ไกลด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวเราตั้งลำดีๆแล้วเราเลี้ยวไปหามันดีกว่านะครับคุณผู้ชม เรดาร์มัน ผมปรับเป็น30กว่ากิโลแล้วนะครับมันอยู่ใกล้มากเลยเหมือนจะอยู่ทางหลังเขานี้เลยนะครับ ผมก็พยายามกวาดสายตามอง เดี๋ยวเราจะบินต่ำลงเลยนะครับ RWR แจ้งเตือนว่ามีมิก29อยู่ตรงหน้าเลยนะครับแท็กกันอยู่
Altitude.
เตรียม Fox 2ให้พร้อม ถ้าเราขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆเราเจอมาแล้ว Fox 2
Lock.
ยิง ปล่อย flare ปล่อย flare บินต่ำ Splash 2 Splash 2 มิก29แต้มสังหารที่2ของเรานะครับ สวย เหมือนเรดาร์จะจับศัตรู ที่อยู่ทาง 12 นาฬิกาตอนนี้ได้แล้วนะครับ มีประมาณ2ลำกับเพื่อนเราอีก1คันนะครับเราจะบินไปเช็ค ทางด้านหน้านั้น ทางขวามีอีก1ตัวนะครับเราจะลงต่ำไปเช็คตรวจจากเรดาร์ดูก่อนนะครับ ไม่เจอนะครับ เหมือนว่าทาง 10 นาฬิกาข้างหน้า 12 นาฬิกาแล้วนะครับตอนนี้ ข้างหน้าเราเหมือนจะมีตัวนะครับต้องเปิดจรวด Fox 2 เช็คก่อนนะครับ น่าจะมี2ลำนะครับแต่ว่ามันเหมือนมันจะแยกกันไปหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับอาจจะอยู่หลังหินก้อนนี้เลยก็ได้นะครับเขา แต่ว่ามีแจ้งเตือนว่ามันมีเหมือนจะมีบินผ่านเราลำหนึ่งนะครับเฮ้ย เห็นแล้วผมเห็นแล้ว บินผ่านเราไปลำหนึ่ง อาจจะเป็นคล้ายๆเจ้ายักษ์141เลยนะครับ ของทางโซเวียต Fox 2 จริง ไม่รู้ว่ามันจะไกลเกินสำหรับระยะหรือเปล่าหรือว่าเขารู้ตัว เขาหักเลี้ยวขวาอย่างหนักเลยนะครับ ทำให้หลบ MIL ลูกแรกเราไปได้เตรียมยิงลูกที่2 Fox 2 ยิง สเปซทีสเปซทีคิวสังหารขึ้นแล้วนะครับ เป็น J8B ได้มาแล้วนะครับสำหรับคิวที่ 3 ของเรา เหมือนข้างหน้าเราจะมีต่อสู้กันอีกนะครับ มีเพื่อนกับศัตรูอย่างละคันเลยนะครับ เราตรวจก่อนนะครับ ข้างหน้าเราอาจจะเป็น F14 นะครับ โอเค แต่คันที่หนีอยู่ไม่ใช่แน่ ฟ็อกชู ยิง ซู25หรือเปล่าเนี่ย มันช้ามากเลย สเปซโซสเปซโซซู25นะครับ แต้มสังหารที่ 4 ของเราไวมากตานี้ ยุทโธปกรณ์เราเริ่มหมดละ เราเตรียมตัวกลับฐานดีกว่าครับคุณผู้ชม เราจะบินกลับฐานกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปตอนใกล้ลงจอดกันเลยนะครับคุณผู้ชม
Brake on.
เปิด air brake เตรียมตัวลงจอด
Air brake on. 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 Dangerous close.
เอ๊
Air brake on.
จอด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 สิโว้ย ว้าว
Air brake on.
ก็จบ ไป
Air brake on.
ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ช่วยชมวิดีโอผมนะครับ ใครที่ถูกใจสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป นะครับ
Air brake on.
ขอบคุณครับ
Brake on. Air brake on.